ดีนะ
ทุกคนรู้จักหมึกโวยวายกันไหมครับ แล้วทำไมปลาหมึกมันต้องโวยวายล่ะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่หาดทับตะวันที่บ้านทับตะวันอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะตามเพื่อนๆชาวเลไปแทงหมึกโวยวายกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเลยครับ โอเคนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เราก็จะมีคนที่จะมาแทงหมึกให้เราดูนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นกล้าครับ
นะครับ ต้นกล้าก็จะเป็นคนช่วยเราแทงหมึกครับ แล้วก็วันนี้ในกลุ่มของเราก็มีพี่คนหนึ่งพี่มาแนะนำตัวหน่อย พี่ครับแนะนำตัวหน่อย
พี่ใช่ไหม
พี่ชื่ออะไรครับ
ผมไม่ชอปเปอร์สวัสดีครับ ชื่อพี่โอครับ
ครับ พี่เขาก็เป็นสื่อเหมือนกันนะครับ มาจากช่องไหน
มาจากโพควาโปรดักชั่นครับ
ครับ เราไปต่อกันเลยครับ เย่
ครับผม
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคนที่จะมาแบบสอนเราแทงหมึกนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อแบงค์ครับ เป็นเยาวชนมอแกนบ้านทับตะวันครับ เยาวชนมอแกนรุ่นที่ห้าครับ
เออ พี่แบงค์ช่วยแบบอธิบายการแทงหมึกโวยวายให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าแบบต้องทำอะไรบ้างมีวิธีการอะไร
ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องเตรียมของนะครับ สัมภาระนะครับ คือเตรียมของในการหาไวๆนะครับ คือเหล็กนะครับ เหล็กแล้ว แล้วก็จะมีถุงนะครับ ถุงอวนนะครับ ในการใส่นะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะเอาเป็นหวายนะครับ หวายนำทำจากไม้หวายหรือไม้ไผ่นะครับ นำมาเหลาให้อันเล็กๆนะครับ แล้วจากนั้นก็เรานะครับพอมาถึงทะเลนะครับ เราจะต้องหาปูเป็นอย่างแรกนะครับ เพื่อเป็นเหยื่อนะครับ จากนั้นนะครับนำปูนะครับมาแกะเนื้อนะครับ แล้วก็นำใส่หวายหวายยั่วนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็ต้องทำหน้าที่เดินไปหารูวายนะครับ เดินหารู และจากนั้นเราก็เอาหวายยั่วนะครับ ที่ว่ามีเยื่อปูนะครับ มีเยื่ออยู่ เอ่อ ยั่วลงไปในรูนะครับ ก็คือบางทีนะครับ ถ้าเราเสียงดังนะครับ หรือว่าแตกตื่นนะครับ ไวๆมันก็จะตื่นมันก็จะไม่กินนะครับ มันจะกินแล้วปล่อย บางทีก็เราอาจจะแบบต้องเงียบ หรือว่าบางทีอาจจะแบบไม่มีตัว หรือว่าเราจะต้องยั่วไปแล้วเราต้องจะต้องดูจังหวะให้ดีนะครับ ในการแทงนะครับ เราจะต้องแทงที่หัวนะครับ หรือว่าปลายปากนะครับ เราจะต้องแทงที่นั่น แล้วก็กว่าจะได้มาแต่ละตัวก็ยากครับ
ดูเหมือนว่าแบบดูเหมือนว่าเขาจะเจอหมึกกันแล้วนะครับ แต่ว่าต้องพูดเสียงเบาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันตกใจแล้วมันหนีไปครับโอเคนะครับ ทุกคนก็คือเมื่อกี้ คือหมึกมันกินแบบกินแล้วปล่อยกินแล้วปล่อย แล้วก็ กินมันเหมือนกับหมึกมันกินแล้วก็ปล่อยเหยื่อ แล้วมันก็ไม่ออกมาสักทีแล้วก็ข้างๆมันก็มีซากปูอยู่เขาก็เลยสันนิษฐานกันว่า มันน่าจะกินปูที่อยู่ข้างๆจนแบบอิ่มแล้วก็เลยไม่กินเบ็ดครับแล้วก็เลยต้องหาใหม่โอเคนะครับก็เมื่อกี้อันที่หกหรือเจ็ดไม่รู้เอาเป็นว่าหกแล้วกันก็ไม่ได้เราก็มาดูอันที่เจ็ดกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะเจอแบบเจอซากปูอยู่ใกล้ๆใช่ไหมมันก็คือมันกินอิ่มแล้วนะครับเฮ้ย ได้แล้วเว้ย ได้แล้ว เย้
เป็นดาราตัวงเลย
ได้แล้วครับหนึ่งตัว
ตอนนั้นไม่อายก็น่าจะเป็นดาราเลย
ในหลุมที่น่าจะแปดแล้วครับได้ตอนหลุมที่แปดนะครับโอเคเราก็เอาไปนว่าเราใช้เวลาหาหมึกโวยวายไปหนึ่งชั่วโมงสิบสี่นาทีนะครับโดยประมาณโอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้พี่โอก็กำลังถือหมึกนะครับที่เราได้มาครับตัวหนึ่ง
เห็นไหมปากมันเยอะมากเลยนะ อันนี้ปากมันใช่ไหม มันก็จะดูดแบบจิ๊ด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 อ่ะเพื่อที่จะเหมือนมันใช้ในการเดินของมันเห็นไหม
อ๋อครับ
นี่นี่เห็นไหม
นี่ผมต้องมาถ่ายพี่โอไม่ใช่เหรอครับผมผมกลัว
<laughs> เห็นไหมเนี่ยไม่ตกเลยนะ อุ้ยจะตกไม่ตกสิ
อืม เฮ้ย ไม่ตก
นี่มันเกาะแน่นมากเลยนะ
มันยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
ยังยัง
ลุงแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมถ้าเจอเล่นก็จะบางก็เรียกอะไรดีแต่ถ้าเจอจริงคือสงบบังเกิด
คุณลุงช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าปลาหมึกอันนี้มีความสัมพันธ์ยังไงกับวิถีชีวิตของชาวบ้านบ้างครับ
มันยังไม่ตาย
ก็นั้นนะเป็น
รู้สึก
วิถีชีวิตของชาวบ้านก็ได้ห้ากินห้าค่ายไปได้เป็น
เห็นไหม
มีเงินจ่ายได้คือ
ใช้เนี่ยปาก
ของชาวบ้านนะ
ปากปากเยอะมาก
ชาวบ้านก็พอได้พึ่งพาห้ากินห้าค่ายไป
สดเลย
โอเคครับ
มันดูดมือ
ขอบคุณครับวันนี้พี่โอมาจับหมึกโวยวายรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นดีครับ เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของผมด้วยเนาะที่ได้มาเหมือนตามน้องๆที่เป็นชาวเลที่เนี่ยมาหาหมึกโวยวายแล้วก็เราได้เห็นวิธีการในการจับหมึกโวยวายด้วยว่ามันมีวิธีการยังไงบ้าง แล้วก็อุปกรณ์ในการหาด้วย ซึ่งมันก็มีอุปกรณ์ที่เป็นเหล็กใช่ไหมแล้วก็เป็นหวายเส้นหวายเล็ก ๆ แล้วก็เหยื่อก็คือปูเนื้อปูที่จะมาล่อหมึกโวยวายแล้วก็มาพอมันกินเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องหาจังหวะที่ดึงขึ้นมาแล้วก็แทงขึ้นมา ก็จะเป็นวิธีการที่หาหาหมึกโวยวายของชาวเลที่นี่นะครับ ซึ่งเขาก็หากินแบบนี้ด้วย แล้วก็บางส่วนก็เอาไปขายด้วย ซึ่งมันก็ต่างจากที่ภาคเหนือที่พี่อยู่เนาะ แล้วก็ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกันที่ได้มาเห็น แล้วก็ได้มาลองทำอะไรแบบนี้ด้วย ก็สนุกครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ช่วยกันดูจนถึงตอนจบของคลิปครับ ตอนหน้าตอนไหนเราจะทำอะไรกันต่อโปรดติดตามกันได้ใหม่สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ